โอ้โห สภาพเลดมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่ายับเยินมาก ทันทีที่เลดตกปุ๊บจะย้อนกลับไปก็ไม่ไหวนะคะมาโดนรถทับซะก่อน การนี้มาแก้ไขอย่างไรเราต้องไปดูการงัดกันสักนิดนึงค่ะเลดพับมาแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งต่อครึ่งเป็นโรตีขนาดนี้ เราไปดูกันสิว่าช่างของเราจะแก้ไขออกมาให้ได้ออกมาหน้าตาแบบไหน ส่วนกรอบอย่าเพิ่งพูดถึงเลยค่ะเลดให้รอดก่อน ส่วนกรอบง่ายนิดเดียวชุบทำสีค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเลสที่ผ่านการ modify เสร็จเรียบร้อยแล้วเดชะบุญที่ยังสามารถกลับทำมาได้สภาพเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดัดโค้งของหัวเลสและดัดโครงของกรอบให้กลับมาอยู่ในสภาพแบบเดิมใจหายแวบเลยนึกว่าจะไม่สามารถซ่อมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วสินะ หากใครเจอเคสแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีลนยาหลุดล่อน หรือเลสถูกทับแบนเลสไม่เข้ารูปเข้าทรงสามารถซ่อมได้ค่ะ ส่งมาใช้บริการกับซอได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงร้านซอตั้งอยู่ปทุมธานี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลี่ยมซ่อมครบจบในที่เดียว